ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้นะครับผม GM ได้ยืนยันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมย้ำว่ายืนยันเป็นที่เรียบร้อยสำหรับของฟรีนะครับในส่วนกิจกรรมครบรอบ 4 ปี Free Fire นั่นเองครับจะมีอะไรบ้างรับฟรีอะไรบ้างวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาอธิบายแบบละเอียดเลยแล้วก็แบบเข้าใจง่ายทุกอย่างนะครับผมบอกทุกอย่างหมดเปลือกเลยนะครับผมก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนั่นเองนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ ของที่ได้รับฟรีนะครับตามที่ GM ยืนยันมานะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วนกิจกรรมตรงนี้ก่อนนะครับผมในส่วนกิจกรรม Free Fire 4 ปีครบรอบ 4 ปีนั่นเองนะครับก็คือ นะครับในส่วนคำถามปาร์ตี้ครบรอบเนี่ยนะครับพี่นะครับจะทำคลิปลงในส่วน TikTok นั่นเองนะครับทำลงไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะครับรีบไปดูเลยนะครับชื่อ TikTok พี่เหมือน YouTube เลยนะครับพิมพ์เข้าไปเลยค้นหาเข้าไปเลยว่า BreeS Channel นั่นเองนะครับก็จะเจอเลยนะครับก็จะเป็นโลโก้ตาม YouTube เลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนะครับเฉลยคำถามรอบสุดท้ายนะครับรอบที่5นะครับผมก็คือถ้าครบ5รอบเนี่ยเราจะได้รับในส่วนรถ Big Foot นั่นเองนะครับอย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้คำตอบนะครับเดี๋ยวจะตอบผิดกันนะครับผมเนาะทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรฟรีบ้างนะครับสำหรับของฟรีรับกันยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ pjspin.com เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษคือเติม500 บาทขึ้นไปรับฟรีๆ500เลยนะครับหรือรับคูณ2นั่นเองนะครับโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับผมพอกดลิงก์ใต้คลิปเข้ามาแล้วนะครับไปกดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยนะครับจากนั้นก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยง่ายๆนะครับผมโอเคนะครับพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกนะครับแล้วก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้เลยนะครับนี่เราต้องมีเครดิตกันก่อนนะครับแล้วก็โอน wallet ไปที่เบอร์ 0648985233 นั่นเองแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบน้องเลยแต่พี่แนะนำคือเติม500 บาทขึ้นไปเราจะได้ฟรี500เลยนะครับหรือ 1,000 เราจะได้ฟรี1,000 เลยนะครับพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จนะครับเราก็กดตรวจสอบยอดได้เลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับผมนี่นะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกนะครับมาทีนี้เดี๋ยวพี่พาสุ่ม AD ธาตุปักธงกันนะครับนี่เขาบอกว่าไม่มีเกลือ 100% นะครับไปเข้าไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในกรงล้อ PK Spin เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับมีวัดกัน2อย่างเลยก็จะมีเครดิตแล้วก็ ID ธาตุปักธงเองไปเริ่มหมุนกันเลยดีกว่านะครับครั้งละ20เครดิตเท่านั้นนะครับไปเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับครั้งแรก เลยไหม ไม่เลยว่ะ เฮ้ยนิดเดียวขาดทุนไป10เครดิตครับผมไปต่อมา ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยต้องมาแล้วแหละ ต้องมาแล้วแรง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 พี่เฮ้ย ได้เฉยนะครับผมพี่ได้เรียบร้อยครับผมทีนี้ด้วยคุณได้รับ ID ท่าปักธงเรียบร้อยนะครับจากนั้นกดโอเคไปได้เลยนะครับแล้วก็กดมาที่หน้าแรกนะครับนี่นะครับจากนั้นให้เรากดมาที่ติดต่อตรงนี้เลยนะครับมันจะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะครับเราทักไปบอกเขาเลยว่า เราสุ่มได้ท่าปักธงนี่เขาจะส่งให้ภายใน5นาทีเลยนะครับรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นรับ500บาทฟรีๆเนี่ย มีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับผมมาทีนี้เดี๋ยวพี่พาไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับ การยืนยันของ GM นะครับว่ารับอะไรฟรีบ้างนั่นเองไปเราไปดูกันเลยนะครับผมก็จะอยู่ในส่วนแบนเนอร์ตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่พามาไล่ดูทีละอย่างกันเลยนะครับอย่างแรกก็คือ ล็อกอินนะครับรับฟรีๆตัวละครทิวาเนี่ยนะครับรับยังไงมาเดี๋ยวพี่พาไปดูอยู่ตรงนี้ครับผมอยู่ตรงในส่วนกิจกรรม Free Fire ครบรอบ4ปีนะครับแล้วก็จะอยู่ตรงนี้นี่ล็อกอินรางวัลล็อกอินนั่นเองนะครับนี่แต่ก็คือรับได้ในวันที่ 28 นะครับ28 สิงหาคมนั่นเองเวลาตี 4นั่นเองเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้อีกรอบนึงแล้วกันนะครับก็คือรับได้วันเดียวเท่านั้นนะครับวันที่ 28 ถึงวันที่ 29 นั่นเองนะครับย้ำว่าวันเดียวเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ ในส่วนกิจกรรมต่อไปนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมนะครับจบแมตช์รับจุกเศษผึกคิดตันนั่นเองอันนี้น่าจะเป็น drop นะครับ drop เศษผึกคิดตันแจกนั่นเองนะครับเวลาเราเล่นจบเนี่ยนะครับก็จะได้หลังจากจบเกมนั่นเองนะครับส่วนเซิร์ฟนอกเนี่ยก็คือเล่นครบนะครับเล่นครบกี่ชั่วโมงกี่นาทีกี่นาทีก็ได้รับไปนะครับผมในส่วนนี้นะครับแต่เซิร์ฟไทยก็คือเล่นจบก็คือ drop ให้เลยนะครับและที่สำคัญนะเป็นกิจกรรมนะครับรวมพลฉลอง4ปีตั้งตี้ที่ Free Fire นั่นเองนะครับนี่กล่องแดงๆตามที่พี่บอกไปตั้งแต่นานแล้วนะครับก็คือ ตอนนี้ GM ได้ออกมายืนยันเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าเป็นกล่องตามเพื่อนกลับมานะครับลุ้นรับเพชร 19,999 เพชรนั่นเองนะครับอันนี้ของจริงแน่นอนนะครับรอกันได้เลยวันที่ 28 นะครับเดี๋ยวพี่มารีวิวแบบเต็มระบบแน่นอนนะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็ในส่วนตั๋วเนี่ยน่าจะอยู่ในส่วนกิจกรรมเดียวกันกับตามเพื่อนกลับมาแล้วก็รูปปั้นด้วยนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมตามเพื่อนกลับมาเนี่ยของรางวัลตามนี้เลยวันที่ 28 เหมือนกันแล้วก็ปิดท้ายด้วยนะครับฟอร์มทีมชิงถ้วยนะครับกลับมาแล้วนะครับ ชิงถ้วยเนี่ยก็คือหมายความว่าจะมีการแข่งขัน 4v4 นั่นเองนะครับที่ให้เก็บตั๋วสีม่วงตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่พามาดูกันเลยเดี๋ยวน้องจะไม่เข้าใจนะครับในส่วนนี้เนาะจะอยู่ในส่วนไหนนะเดี๋ยวพี่หาก่อนแป๊บนึงกิจกรรมที่ให้เก็บแลกนี่ตรงนี้ นี่เห็นไหมฟอร์มทีมชิงถ้วยนะครับบัตรอัปเกรดนั่นเองนะครับก็จะเป็นตั๋วสีม่วงตรงนี้นะครับเพื่อจะมาอัปเกรดรับท่าทางนั่นเองนะครับก็คือง่ายๆเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเราสามารถใช้เพชรซื้อได้เลย100เพชรนะครับแต่ว่า ในส่วนกิจกรรมที่จะมาถึงเนี่ยก็คือใช้โทเค็นตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมโทเค็น red นั่นเองนะครับแลกในส่วนโทเค็นสีม่วงนี้ได้เลยนะครับรับฟรีๆกันไปเลยนะครับใช้โทเค็นตรงนี้ไปแลกได้เลยเนาะในวันที่ 28 นั่นเองนะครับแล้วก็การแข่งขันก็เหมือนเดิมครับผมก็คือ เล่นชนะรวดนะครับก็จะได้แชมป์ไปแล้วก็เราจะใช้ตั๋วนะครับผมก่อนแข่งเรากดใช้ตั๋วม่วงเนี่ยบัตรไอตั๋วอัปเกรดเนี่ยเราจะได้พอชนะรวดนะใช่ไหมครับผมเราก็จะได้รับนะครับท่าทางชูถ้วย V2 นั่นเองนะครับ30 วันเลยนะครับผมเนาะประมาณนี้ทีนี้ น้องๆหลายคนเนี่ยอยากดูตัวละครใหม่นะครับตัวละครทิวาเนี่ยเป็นยังไงมาเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับก็คือตอนนี้ พี่รับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวละครทิวานะครับเนี่ยตัวนี้เลยนะครับก็ คือ
Music is the soul of the heart.
GM แจกเฉพาะ creator มารีวิวก่อนนั่นเองพี่ก็เป็น creator Free Fire นะครับก็เลยได้มารีวิวนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูความสามารถพิเศษกันบ้างนะก็คือความสามารถพิเศษเนี่ยก็คือ skill ติดตัวเนี่ยก็คือช่วยเหลือชุบเร็วขึ้น 17% อันนี้เลเวล5นะครับเมื่อชุบสำเร็จผู้ชุบจะได้รับเลือด 35 หน่วยนะครับในเวลา 5 วินาที
Music is the soul of the heart.
นั่นเองหมายความว่าสมมติ พี่มีไปเล่นกับเพื่อนใช่ไหมเพื่อนพี่ตายไหมครับผมแล้วก็พี่เนี่ยชุบไวขึ้นนะครับแล้วก็เวลาชุบขึ้นมาเนี่ยเพื่อนพี่เนี่ยก็จะรับ HP ขึ้นด้วยนะครับผม35 หน่วยในเลเวล5นะครับส่วนเลเวล6เนี่ยก็คือ ยังไงวะ HP ขึ้น40นะครับแล้วก็อันเนี้ย ความเร็วการชุบเนี่ยเพิ่ม 20% เลยนะครับถือว่าเร็วเลยเร็วมากๆเลยนะครับบอกเลยว่าโคตรเร็วเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยพี่ขาดอีกเท่าไหร่วะโอ้ขาดอีกเป็นพันสี่พันเลยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย พี่ค่อยมาอัปเกรดแล้วกันนะครับแต่ว่าพี่อยากอัปเกรดตัวนี้นี่ตัวละครตัวนี้นี่ ดีเมนชี่นะครับผมก็คือชุบตัวเองได้นั่นเองนะครับตอนนี้เลเวล5แล้วนะครับนี่ก็เดี๋ยวว่าจะ
Take you to a higher level.
ใช้เพชรอัพแล้วกันนะครับในส่วนตัวละครตัวนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ
Let's get this party started.
My music, Miss.
คร่าวๆนะครับตัว ละครที่จะได้รับในส่วนวันที่28นั่นเองรวมถึงเศษผึกชิดตั้นรวมถึง ตามเพื่อนกลับมานะครับจะอยู่ในส่วนตรงนี้นี่จะเด้งขึ้นมาในฟันเฟืองตรงนี้แล้วก็มันจะตรงไม่ใช่ตรงเพิ่มเพื่อนตรงนี้นี่มันจะเด้งขึ้นมาแถบ ข้างล่างเพิ่มเพื่อนตรงนี้นะครับตามกลับมานั่นเองนะครับก็จะเป็นกิจกรรมลุ้นรับเพชร 19,999 เพชรนั่นเองรอกันได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการยืนยันของ GM นะครับพี่ก็มาแจ้งข่าวดีให้น้องฟังนะครับไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเดี๋ยวไว้ เจอกันคลิปตอนเย็นแล้วกันเดี๋ยวพี่มีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันตอนเย็นครับผมสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ